ครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้มาพบเจอเจอกับผม อีกครั้งนะครับนะครับต้องต้องเรียกว่า อีกครั้งละกันนะครับนะเป็นประจำนะครับนะกับสโลแกนเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับกับผม watraachsiih นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาถึง อี พี ที่ หนึ่งพัน สี่สิบห้า นะครับ หนึ่งพันสี่สิบห้า แล้วก็เหมือนเดิมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะชมและชอบสนใจองค์ไหนก็กลิ้งกลางทักทายสอบถามราคามาได้นะครับนะช่องทางการติดต่อก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง นะครับเปิดโทรเบอร์ไลน์ไปด้วยกันนะครับลิงก์ไลน์ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะที่คอมเมนต์ใต้คลิป พี่ๆเข้าไปแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามานะครับบอกกล่าวพี่ๆเป็นประจำนะครับนะราคาก็เป็นราคาแบ่งปันนะพี่ๆนะ ดูให้ชอบก่อนพิจารณาถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะเพราะว่าผม เรียกว่าขายไม่ได้การันตีนะพี่ๆนะซื้อมาขายไปเข้าใจตรงกันประมาณนี้นะครับนะก็ขออนุญาตพร้อมโอนนะครับผมไม่ได้รับจองไม่มีเรื่องเก็บปลายทางขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับนะเอาวันนี้ เพื่อ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับมารับชมกันกับองค์แรกเลยแล้วกันนะครับวันนี้ มากับสมเด็จนะพี่ๆนะองค์นี้ก็เรียกว่าสายสาย สายสายที่ผมชอบเลยจะเรียกว่าสายตรงก็ไม่ใช่นะนะเออพอพอ พอชอบเรียกว่าชอบส่วนตัวแล้วกันครับเป็นพระที่ว่าผมชอบส่วนตัวนะครับนะเออจะชอบเป็นพิเศษก็ว่าอย่างนั้นนับนะนี่ฮะสายผงนะครับสายผงต้องลงกล่องนะองค์นี้ขออนุญาตตีเป็นวัดระฆังนะครับองค์นี้เนื้อเป็นไตเลยนะพี่นะพิมพ์ฐานแซมนะพี่นะเนี่ยองค์เนี้ยพิมพ์ฐานแซมสภาพใช้หน่อยนะพี่นะคือพระน่าจะใช้หน่อยด้านหลังมีปลีนะตามสูตรเลยนะครับนะ เนี่ยขึ้นขุยแล้วนะครับพี่ๆนะองค์นี้ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมพี่ๆมามารับชมกันแล้วกันครับองค์นี้ สุดๆอีกองค์หนึ่งนะนี่ฮะ เริ่มกันกับองค์แรกเลยของรักของหวงผมเลยนะครับนะสายที่ผมชอบเลยนี่พี่ๆเห็นไหม ดูฮะเนื้อนี่จะเป็น สภาพใช้หน่อยนะครับนะ นี่ฮะผิวเปิดหน่อย นี่ฮะ หูชัดเจนนะครับนะ กิ่งพระนี่มีมีความคมมากนะพี่ๆนะ นี่ฮะ แต่ว่า เออเขาเรียกว่าพระใช้เนี่ยฝ้าขึ้นนะ แล้วก็ของดูเนี่ยพี่ๆเห็นไหมมวลสารมีคราบ เนี่ย ดูฮะเส้นซุ้ม ตามสูตรเลยว่าระฆังเนี่ยเส้นซุ้มจะค่อนข้างอวบหนาใหญ่นะครับนะนี่ แต่ก็ใหญ่ไม่ใช่ว่าใหญ่แบบ นั่นนะพี่ๆนะใหญ่ตาม ตามพิมพ์โครงพิมพ์นะพี่ๆนะเป็นเป็นสมส่วนเขาเรียกว่าใหญ่สมส่วนนะใหญ่เข้าพิมพ์นะนะเขาเรียกว่าใหญ่เข้าพิมพ์ นะครับเนี่ยพี่ๆเห็นไหม เนื้อนี่ เนื้อแห้งเลยพี่ๆดู ขอบตัดพี่ๆดู โอ้โห รู้สึกว่าฝนจะมาแล้วนะครับนะรู้สึกว่าเหมือนรู้เวลาเลย นะครับนะนี่ โอ้โหนะ ดูเสียงนะครับพี่ๆนะเสียงฝนลง หลังคานะเนี่ยสมเด็จวัดระฆัง ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเพราะว่าสมเด็จวัดระฆังแต่ส่วนมากจะมี ก้าน ธูปมีเศษไม้อะไรพวกนี้พี่นะตามสูตรเลยวัดระฆังจะแก่มวลสารนะ อย่างองค์เนี้ยพี่ๆเห็นไหม เนี่ยฮะ เนี่ยมีมวลสารนะครับนะ ดูรอยขอบตัดอะไรพวกเนี้ยนะครับนะ เนี่ยดูฮะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมเลยพี่นะเนี่ยด้านหลังก็จะมีรอยปลีพี่ๆไหม รอยปลีขอบปลี คือพระเขาใช้หน่อยนะพี่ๆนะอาจจะ เนื้อจะผิวจะฟ้ามๆหน่อยพี่ๆเห็นไหม ผิวคือเขาใช้เสร็จแล้วก็ผ่านเวลาไปเนี่ย ฝ้าไขขุยผ้าเนี่ยจะขึ้นนะเนี่ยเห็นไหมจะมีรอยตัด เนื้อจะแห้งๆเลยพี่ๆดู เนี่ยเห็นไหม เนี่ยรอยปลีรอยอะไรนะครับนะ เนี่ยจริงๆอ่ะพระองค์เนี้ยถ้าโดนมือหน่อยเนี่ย หนึบขึ้นเลยนะพี่ๆนะเห็นไหมคือพระเขาจะเรียกว่าโซนคนโบราณเขาเรียกว่าเนื้อเน่านะจะเป็นโซนเนื้อเน่านะครับนะพอใช้เสร็จอ่ะพระเนื้อเน่าแล้วก็ ก็คือลักษณะ ใช้แล้วเจ้าของเขาไม่ได้ใช้แล้วก็คือเก็บไว้นะนะผิวเนื้อนี่ก็จะแห้งเลยพี่ๆเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยพี่ๆเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้พี่ดูนะเนี่ยเนี่ยตรงมุมเห็นไหมถ้าเกิดจับอะไรหน่อยเนี่ย สัมผัสเนี่ยเนื้อจะขึ้นหนึบเลยนะ อันเนี้ยผมทำให้พี่ดูเลยเห็นใช่เลยพี่ๆเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนื้อจะเป็นไตแบบโอ้โหพี่ๆเห็นไหมเนี่ยเนี่ยยังไม่ทำอะไรมากมายเลยพี่ๆเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เห็นไหม ขออนุญาตนะพี่นะขออภัยนะครับเออเล็บอาจจะ เริ่มยาวแล้วนะครับอาจจะดูไม่สุภาพหน่อยพี่ๆดูนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เนี่ยพี่ๆเห็นไหม ถ้าซูมเยอะเนื้อมันจะสั่นนะพี่ๆนะเห็นไหม เนี่ยพี่ๆเห็นไหมนี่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 เลยพี่ๆเห็นไหม เนื้อนี่จะเน่าจะเป็นโซนเรียกว่าคนโบราณก็ชอบเนื้อเน่าอย่างนี้นะพี่ๆนะคือพระใช้เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ซูมแบบชัดๆเนี่ยพี่ๆเห็นไหม ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับนะพี่ๆเห็นไหมเออนี่แหละครับนะครับนะเขาเรียกว่า พระโซนเซียนยุคเก่าเขาชอบเล่นกันนะเนื้อเน่านะพี่ๆนะนี่ เออประมาณนี้เลยพี่ๆเห็นไหม แหมเมื่อกี้ก็นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งนี้อีกรอบนึงพี่ๆเห็นไหมดูนะด้านหน้าพี่ๆดูเนื้อเน่าเห็นไหม เนี่ยเนี่ยอันนี้คือพระใช้หน่อยพี่ๆเห็นไหมผงพุทธคุณหลุดออกไปนะครับนะพี่ๆเห็นไหมตามในร่องเนี่ย ดูด้านหน้าเนี่ยพี่ๆเห็นไหม โอ้โหนะนี่แหละเขาเรียกว่าเนื้อโซนเน่านะเนี่ยพี่ๆเห็นไหมตรงแขนร่องแขนเนี่ย ร่องแขนลึกนะครับเนื้อจะเป็นไตเลยนะ เนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อโซนเน่าพี่ๆเห็นไหมหัวเข่า เนี่ยพี่ๆเห็นไหมเนื้อเนี่ยโอ้โหพี่ๆเห็นไหม เนื้อเน่านะองค์เนี้ยคือสภาพเขาใช้หน่อยแต่ว่าข้อดีองค์นี้คือ พระไม่มีชำรุดนะเบื้องต้นเนี่ยขออนุญาตเรียกว่าผมอาจจะ พิจารณาดูแล้วอาจจะเบื้องต้นเนี่ยขออนุญาต อาจ ขออนุญาตพูดว่า อาจจะไม่มีชำรุดนะเพราะว่าผมก็ส่องดูเนี่ยไม่มีรอยซ่อมรอยชำรุดอะไรนะตามสภาพนี้เลยแล้วกันพี่ๆนะบางทีอาจจะหลุดตาเราแล้วก็ไม่อยากจะพูดแบบฟันธงไปนะแต่ว่าจริงๆอ่ะพี่ๆนะเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมพระไม่มีชำรุดหักนะเบื้องต้นเนี่ยเราผมก็ว่านะไม่น่ามีหักหรอกนะครับนะนี่จริงๆเลยพี่ๆดูตามขอบเนี่ยนะครับคือพระสภาพใช้หน่อยเฉยๆแต่ว่าดูฮะโอ้โหพี่เนื้อเน่าเป็นไตเลยนะเนี่ยเห็นไหม เอาองค์แรกวันนี้แล้วกันทำนะอาจจะพูดนานไปหน่อยเพราะว่าเป็นพระที่ชอบส่วนตัวถ้าได้พูดเนี่ยองค์เดียวทั้งคลิปก็ได้เลยนะจริงๆนะนะครับนะนี่สมเด็จพระระฆังพิมพ์ฐานแซมเอาโอเคครับองค์ต่อมาครับเป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะพี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์ขี่เม่นนะครับนะองค์นี้ได้มาโอ้โหพี่มือสั่นเลยก็เรียกว่าผมไม่เคยแบบได้หรือว่าได้เช่าได้ซื้อแบบหลวงพ่อปานแบบคมๆอย่างนี้พี่ๆลองดูขนเม่น พี่ๆลองดูนะองค์นี้เนี่ยสภาพคมมาก บัวอะไรเนี่ยเป็นเป็นเนื้อโซนดินหม้อนะพี่ๆนะ เนื้อจะออกแดงๆนะ เนี่ยผิวเดิมๆเลย ดูพี่ๆดูขนนำนะคมมาก มีมิติคมเรียกว่าคมมากเลยพี่ๆดู ขี่เม่นนะหลวงพ่อปานพี่ๆดู พระมีมิติลึกคมชัดมากนะพี่ๆนะอันนี้อาจจะมีคราบอะไรไม่รู้นะพี่นะคราบดำๆเนี่ย คราบลาคราบอะไรสักอย่างมันติดองค์พระเนาะ เนี่ยพี่ๆเห็นไหม ยันซอกแขนลึกนะครับนะ ดูพี่ๆดูขนเม่น ดูขอบข้างนะดินมันหม้อเลยนะพี่ๆนะ ผงเดิมเต็มเลยพี่ๆดูผง เนี่ยให้พี่ๆดูผง ผงเต็มๆเลยเนี่ย เนี่ยผงเดิมๆเลยพี่นะ เนี่ยได้มาอย่างนี้เลยผงเดิมๆเลยล้นๆเลยเนี่ยพี่ๆดู หลวงพ่อปานดูอ่ะดินหม้อใหม่นะเขาเรียกว่าดินหม้อใหม่นะพี่ๆนะ ดูรอยย่นรอยกดพิมพ์พี่ๆไหมเนี่ยรอยแบบเวลาดินเปียกๆนะเขากดเข้าไปในบล็อกนะพี่ๆเห็นไหมเนี่ยธรรมชาติพี่เห็นไหมไหลขึ้นไปมีรอยนิ้วมืออะไรบ้างนะนะ เนี่ยดูฮะ เม่นแบบบัวคมๆเลยนะพี่ๆนะดูฮะ คมๆเลย โอ้โห คมๆเลยพี่ๆดู คมๆเลยอุดผงเดิมๆเต็มๆเลย นะครับนะประมาณนี้พี่หลวงพ่อปานดูความคมพี่ๆดู สวยมีมิติคมมากนะครับผมไม่เคยได้แบบผ้าสภาพสวยอย่างนี้นะหลวงพ่อปานนะ ขี่เม่นเนี่ยผมไม่เคยได้แบบคมๆอย่างนี้เลยนะครับนะองค์นี้เป็นองค์แรกที่ว่าน่าจะสวยที่สุดเรียกว่าคมที่สุดเท่าที่ว่าผมเคยเห็นเคยได้เช่านะเนี่ยพี่ๆดู บัวนี่โอ้โหดูขาแขนนะ โอ้โหนะ เนี่ยดูองค์พระนะ ยันแบบโอ้โหดูนะครับนะหลวงพ่อป่านนะพี่ๆนะนี่ฮะอ่ะโอเค องค์ต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้น่าจะเรียกว่ารุ่นปืนแตกนะพี่นะเออโลหะเขาจะใช้โลหะเก่านะพี่นะดูฮะ รุ่นปืนแตกนะก็จะมีหลายพิมพ์นะพี่นะ เออประมาณ สิบสิบพิมพ์สิบกว่าพิมพ์มั้งนะพี่ๆนะ เนี่ยโลหะจะเป็นเขาเรียกว่าชนวนโลหะเก่านะครับนะมาหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงิน รุ่นปืนแตกนะเออน่าจะเป็นเรียกว่ารุ่นปืนแตกนี่ฮะ ดูฮะโลหะสนิมเนี่ยโอ้โหนะเป็นเอกลักษณ์เลยของรุ่นนี้นะครับเพราะว่าเขาจะใช้โลหะชนวนมวลสารเก่านะโลหะเก่ามาเป็นชนวนหลักนะครับนะนี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนะอ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเรียกพิมพ์อะไรนะมีหลายพิมพ์ดูนะครับนะ องค์ต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อคง วัดบางกะพอมนะพี่นะองค์นี้ สภาพใช้หน่อยแต่ว่าพี่ๆดู นะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมดูเนี่ยพระน่าจะมีการลมดำใหม่นะเออพี่ๆเห็นไหม อาจจะมีลมดำที่หลังนะครับลมลมใหม่ ข้างนี่เป็นข้างเลื่อยพี่ๆเห็นไหมลักษณะข้างเลื่อยเนี่ยเห็นไหมพระเขาเลื่อยแล้วก็มีลมดำทับคือผมพิจารณาเบื้องต้นเนี่ยคือลักษณะพระเนี่ยน่าจะมีการมาลมดำทีหลังนะพี่ๆเห็นไหมเนี่ยรอยตัดรอยรอยตัดคือ ขอบเนี่ยเป็นขอบเลื่อยนะพี่นะเห็นไหม เออแล้วก็ลมดำทับ เข้าใจว่าเจ้าของเดิมเนี่ยน่าจะมาลมดำทีหลังอีกนะครับนะเออเพราะว่าพระบางทีใช้หรือว่าล้างมานะลม ก็เลยไปลมทีหลังก็เป็นไปได้นะพี่ๆนะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยขอบเลื่อยนะพี่ๆนะเป็นเป็นขอบเลื่อยขอบข้างเลื่อยนะพี่ๆเห็นไหมเห็นชัดเจนนะพี่ๆนะเออเนี่ยแล้วลักษณะลมเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นลมใหม่คือลมทีหลังอาจจะไม่ใช่ลมเดิมนะ เออเนี่ย นะครับ วัดบางกะพร้อมนะครับนะเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะครับนะ ข้างเลื่อย เนี่ยตรงนี้จะมีติ่งนะพี่ๆนะเออขออนุญาตนะครับนะเออไม้ชี้อยู่ไหนเนี่ย เนี่ยครับตรงนี้จะมีติ่งเขาว่าเป็นพิมพ์นิยมนะพี่ๆนะเห็นไหมติ่งเป็นเนื้อเกินตรงนี้นะครับนะนี่ ห่วงเชื่อม นะครับนะอ้าวโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นกะลาลาหูแกะนะครับนะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะพี่ๆนะนี่ ดูฮะ กะลาแห้งๆเลยนะครับนะ นี่ฮะ นะครับ ด้านข้างนะครับนะ ขอบข้างนะครับนะนี่ ขอบข้างด้านหลังนี่มีจานนะพี่ๆนะ ดูว่ากะลาแห้งๆเลย นี่มีจานนะครับนะนี่ กะลา หลวงพ่อน้อย นะครับกะลาหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง นี่ฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะพี่นะด้านหลังมีจานชัดเจนนะ เนี่ย เนี่ย ดูมีความเก่านะ กะลารอยจานเดิมนะครับนะนี่ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับนะ กะลา องค์ต่อมาครับยังอยู่ที่เครื่องรางนะพี่นะเป็นตะกรุด เนี่ยตะกรุดไม่ยาวนะพี่นะเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าแกนเนี่ยมันจะเป็นแกนทองแดงนะ อันนี้ก็ ไม่ไม่ทราบว่าจะตีเข้าทางไหนแน่นะครับนะสะพานสูงปุสุกอะไรประมาณนั้นนะพี่นะ บางทีพี่ๆบางท่านก็อาจจะ บอกต้องหาที่ให้รู้บางทีไม่ทราบจริงๆนะพี่นะบางทีก็พูดแบบเป็นเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เฉยให้พี่ๆลองฟังแล้วพิจารณาดูว่าจะใช่หรือเปล่านะบางทีก็เขาบอก มันก็จริงๆนะครับนะเราไม่รู้ก็ไม่อยากจะ พูดว่าตีทางนั้นทางนี้อันนั้นอันไหนที่ว่าพอจะเดาก็เดาอันไหนไม่เดาไม่ทราบจริงๆก็พูดแบบน่าจะใช่อันนั้นหรือเปล่าพี่ๆก็ดูรับฟังชมเอาแล้วกันนะครับนะเออเพราะว่าบางทีผมก็ อาจจะพูดผิดนะแต่ว่าดูพี่ๆทองแดงเก่านะครับนะนี่ ทองแดงแล้วจุ่มรักนะพี่ๆนะเป็นลักษณะถักเชือกคือเดินเดินเชือกเนี่ยจะเป็นเกลียวขึ้นไปนะ ไม่รู้ผมเขาเรียกว่าหลักลายอะไรนะพี่ๆนะอย่างนี้นะครับนะนี่ เห็นไหม อาจจะเป็นปูเอี่ยมปูสุกอะไร ก็ พี่ๆดูเอาแล้วกันนะครับนะนี่ เดินได้ขดเกลียวขึ้นไปนะ นี่ฮะ อย่างนี้เขาเรียกว่า กี่เสาใช่ไหมเสาใช่ไหมอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมลองไล่ดูนะ ว่ากี่เสานะ ประมาณ ประมาณสี่เสานะพี่นะ ถ้านับไม่ผิดนะน่าจะเป็นสี่เสาพี่ๆดู นะครับนะเกลียวขึ้นไปนะครับนะนี่ นะครับแกนจะเป็นทองแดงอ้าวโอเคประมาณนี้นะพี่ๆนะ ตะกรุดเก่านะครับนะมาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้นะครับนะเป็นปิดตา น่าจะเป็นตะกั่วนะพี่ๆนะปิดตาสองหน้านะเนี่ย เป็น เป็นตะกั่วนะ เนี่ยพี่ๆดู เป็นแบบเป็นพิมพ์สองหน้าหรือว่าจะเป็นประหลอดก็ไม่ทราบนะพี่นะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกองค์นะดูแล้วมีอายุมีความเก่าแต่ว่าผมไม่ทราบที่จริงๆพี่ๆดู นะครับนะนี่ ว่าตามตรงเลยนะครับนะพระบางอย่าง ก็ไม่ใช่ว่าผมจะ ซื้อหรือเช่ามาแต่พระที่ทราบนะบางทีผมดูชอบอาจจะดูชอบอย่างเงี้ยพี่ดูธรรมชาติดูอะไรเนี่ยพระดูดีนะครับนะส่วนตัวจะว่า จะให้ผมพูดว่า แท้หรือขออนุญาตแล้วกันไม่ไม่พูดเอาไม่ว่าผมดูดีดูชอบแล้วกันนะครับนะผมก็เช่ามานะครับแต่ว่าอาจจะไม่ทราบไม่รู้กลไกราคาหรอกพี่ๆนะก็มานำเสนอพี่ๆนะเออเพราะว่าดูแล้วเออ พี่ๆบางท่านอาจจะทราบนะก็ จะได้แบ่งปันกันไปนะครับนะบางทีผมก็ไม่ทราบหรอกนะครับนะว่าพระมีราคาหรือเปล่าหรือเล่นหากันยังไงนะเอาเพราะว่า ตามความคิดของผมเลยบางทีอาจจะเปิดตามทุนหรือเปิดตามความรู้สึกนะครับ ความเข้าใจนะเออพี่ๆก็ ต่อรองเอาแล้วกันนะครับนะถ้าพี่ๆชอบใจชอบราคาหรือชอบพระก็ตกลงกันได้ก็คือ วินวินทั้งสองฝ่ายนะเออเอาแบบให้ดูให้ชอบก่อนมีความสุขในเรื่องราคานะตกลงกันได้พี่ๆก็เช่าหากันนะไม่อันนั้นไม่ไม่ไม่บังคับกันนะเออเออประมาณนั้นแล้วกันนะพี่ๆนะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันมีมานำเสนอมาแบ่งปันพี่ๆให้ชม ประมาณนี้ก็ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับนะวันนี้ผม watraachsiih ก็ขออนุญาตกลับลาไปก่อนไว้โอกาสหน้ามาพบเจอกันใหม่สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านครับวันนี้สวัสดีครับ